มากินยาสมุนไพรเนี่ยตัวนี้แหละทานไปสองชุดแล้ว ก็แข็งแรงกินได้นอนหลับไม่มีอาการอะไรเลย ชื่อวันเพ็ญปาทานจ้า เจ็ดสิบสามแล้วระยะที่สี่ในลำไส้ ตรวจตั้งแต่ปี หกศูนย์มีถ่ายถ่ายเป็นเลือดอย่างเดียวก็ไปให้หมอตรวจส่องกล้องแล้วก็ตัดเอาไอ้เนื้อมันอะไปตรวจแล้วเขาก็บอกว่าเป็นมะเร็ง ไปให้ฉายแสงให้คีโมอยู่สองเดือน เสร็จแล้วหมอจะผ่าฉันบอกไม่ผ่าหมอเลยตวาดฉันว่าถ้าไม่ผ่าก็อย่ามานะไม่ทำให้ ฉันก็ไม่สนใจฉันตั้งใจจะมากินยาสมุนไพร ไม่รู้ว่าเป็นเมื่อไหร่รู้แต่ว่าถ่ายเป็นเลือดไม่หายไม่เจ็บไม่ไข้อะไรเลย ก็เฉยๆไม่กลัวไม่ผ่า มากินยาสมุนไพรเนี่ยตัวนี้แหละทานไปสองชุดแล้ว ก็แข็งแรงกินได้นอนหลับไม่มีอาการอะไรเลย ยาโรงพยาบาลไม่ได้เอามากินสักเม็ดเลยเพราะว่าศึกษาศึกษายาแผนโบราณเชื้อมันจะกระจาย ถ้าเรามารักษาสมุนไพรแล้วควบคุมอาหารเชื้อมันก็จะหาย แต่ต้องควบคุมไปตลอดแต่นานๆกินสักครั้งก็ได้ แต่อย่าทุกวันอย่าบ่อย ตอนยังไม่ได้กินยาอ่อนเพลียกินข้าวไม่ได้ สั่งยามากินกินข้าวได้นอนหลับเพลียก็หาย ระยะที่สี่ในลำไส้หายแล้ว ใครเป็นอย่างฉันจะเป็นเต้านมหรือจะเป็นลำไส้หรือจะเป็นมดลูกฉันสนับสนุนให้ให้ทานข้างบ้านฉันเป็นที่นมเขาถามฉันว่าป้าทำไมถึงแข็งแรงฉันก็บอกตัวยาตัวนี้แหละพลูคาวนี่ ให้เขาเอาไปซื้อเขาก็ถ่ายเอาไปจากในโทรศัพท์ฉัน แบรนด์ EV9 พลูคาว